ไม่ต้องพูดมากนะเอาเบอร์โทรมาเร็ว พี่ชาย
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับแททนะคะ วันนี้ค่ะมีเมนูสุดแซ่บมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็จะมาทำให้ดูด้วยนะคะ นั่นก็คือยำมะม่วงของเรานั่นเอง แต่ว่ายำมะม่วงแบบนี้คือสูตรใครก็สูตรใครนะคะ ไม่ได้มีอะไรตายตัวเนาะ ลองมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพื่อนๆสบายกันดีไหมคะ เอ่อ ตอนแรกเลยก็ขอใส่น้ำตาลก่อนนะคะ วันหยุดทำอะไรกันบ้างเอ่ย แทบจะหนักน้ำตาลหน่อยนะคะ อันนี้เลยพริกค่ะ พริกป่น ใส่ไปเลยค่ะ เน้นๆ น้ำปลานะคะ แล้วก็อยากให้แนะนำให้ใช้น้ำปลาดีๆหน่อยนะคะ ก็จะได้อร่อยอร่อย นี่ ปลาร้าค่ะ แทบใช้ของแซ่บไหมนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ รสชาติของเขาแบบนัวแล้วก็กลมกล่อมมาก ใส่ไปเลยค่ะ ชอบแค่ไหนใส่ไปเลย เพราะว่าเราทำเองที่บ้านนะคะ อยากได้แซ่บนัวคักแค่ไหนจัดได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ บำรุงเส้นผมกันหน่อยนะคะ นิดหน่อยนิดหน่อย อย่าไปกลัวค่ะ เพื่อความแซ่บ แล้วก็นี่ค่ะ พริก จัดเต็มไปอีกจ้ะ พริกสด ตามด้วยหอมแดงเลยค่ะ เยอะๆค่ะ แล้วเรามาคลุกกันนะคะ เพื่อนๆสบายดีกันนะคะ คิดถึงจังเลย เมื่อวานก็ไม่ได้มา ต้องขอประทานโทษด้วย เพราะว่าไม่สบายนิดหน่อยค่ะ ดราม่านิดหน่อย ดราม่านิดหน่อย งองแงงเอาแต่ใจ ล้อเล่นนะคะ วันนี้รู้สึกมะม่วงมันเยอะอ่ะ แล้วก็เหมือนยัง ไม่ค่อยนัวเต็มที่เลย งั้นแพทขออนุญาตใส่ปลาร้าอีกนิดนึงเนาะ เพื่อความสะใจ ต้องเขย่านิดนึงนะคะ ให้มันแบบ โอ้ย หน้านี้แบบ บอก ว่าเป็นคนภาคไหนอยู่แล้วใช่ไหมคะ อีสานเลยค่ะ อีสาน อีสาน เป็นคนโคราชค่ะ เกิดที่โคราชเลยนะคะ โคราชแท้ๆเลยค่ะ โคราชกับปลาร้าเป็นของคู่กันนะคะ ไม่ผิด เคล็ดลับความสวยของผู้หญิงเราก็คือปลาร้านี่แหละค่ะ มา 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 ต้องชิมไหมอ่ะ หืม ชนะเลิศ ขออนุญาตเทใส่จานนะคะ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อย เป็นไง เพื่อนๆ น่าทานไหม เห็นไหมเอ่ย ได้อยู่นะ พร้อมหรือยังคะ กลิ่นนี่อย่าให้บอกเลยว่า หอมมากๆ เอายัง ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทานกันเลยค่ะ พร้อมกันยังคะทุกคน แพทจะขอ ทานด้วยคำโตๆเลยนะคะ วันนี้แบบเปรี้ยวปากมาก อือหือ อือหือ เปรี้ยว เผ็ด นัวปลาร้า กลมกล่อม ใส่ผงนัวไปด้วยนี่ ยังไงก็ต้องอร่อยค่ะ ต่อให้คนทำไม่เป็นยังไงก็ต้องอร่อยค่ะ เราใส่ทุกอย่างจ้ะแม่จ๋า พริกพริกนะคะ เน้นๆ หอมแดงเยอะๆ คำใหญ่ๆค่ะ อื ครับ ทำทานเองคือเลิศที่สุด เราชอบรสไหนอะไรยังไง ใส่ได้เต็มที่ไงคะ ไปซื้อเขาคนอื่นก็แบบ รสชาติถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างเนาะ สู้ทำทานเองไม่ได้หรอกค่ะ ไปเลย อือหือ พริกเยอะๆค่ะ จะได้ตื่นจ้ะ เปรี้ยวอย่างเดียวไม่พอ ต้องเผ็ดเผ็ดด้วยค่ะ ใส่แค่พริกป่นไม่ได้นะ เราต้องอัดไปด้วยพริกสด อืม ไม่มีคำบรรยาย เป็นไงคะเพื่อนๆ เข้าใจนะคะว่า สายยำของเรา จะต้องฟินแน่นอนกับเมนูนี้ อู้ สะใจค่ะ อือหือ พ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยลูกด้วย ไม่รู้เลยนะคะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงกันจ้า ไม่ต้องเดาเลยจ้า ต้องมีแสบกันบ้าง <laughs> เต็มที่ค่ะ อืม เยอะมากเลยอ่ะ แต่เราทานหมดนะ เราก็แบบ ทานได้เรื่อยๆอ่ะ เวลาก็จำกัดเนาะ ให้อีกคำหนึ่งแล้วกันนะ อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่อยากจะบอก ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แทดด้วยนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้เจอกันค่ะ Love you ค่ะ